ครับผมครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องครับมาชมบรรยากาศนะครับ อ่าการ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็แพ็คข้าวนะครับ ครับขณะนี้เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ นี่ครับทีมงานน้องนงเพิ่นมาซอยนะครับก็ เพื่อพี่เพื่อน้องนะครับดันเอาเบิดมือเบิดคืนนะครับ นี่ครับแผนก สั่งนะครับแผนกเย็บ นะครับแล้วก็เขียน ปะหน้านะครับ ส่วนผมเองจะ ดูแลเรื่องการเป่านะครับ นี่นะครับ
ร้อยเพี้ยนเลย
นี่ครับ
เปลี่ยนนั่น
เขาฮีดปี
เออเอาเอา
ครับอันนี้ก็เป็น เอ่อล็อตสุดท้ายแล้วครับล็อตสุดท้ายนะครับของปีนะครับ หมดเกลี้ยงแล้วครับ แต่ว่าก็บ่ทันได้เช็คนะครับ
บ่อยู่เด้นี่
บ่ทันได้เช็คว่าจัก กระสอบนะครับ นี่ครับ นั้นแต่เช้านะครับ เช้าจน สิเดิกแล้วครับตอนนี้ลมวีวีนะครับ ครับก็ เพื่อพี่น้องนะครับที่สั่งมานะครับ จะได้สบายใจก็จะเอ่อรีบเคลียร์ออเดอร์นะครับแล้วรวมทั้งพี่น้องที่ รอออเดอร์นะครับรับออเดอร์จาก เอ่อ รอบแรกเบิดนะครับ
ยก
ครับก็จะฮู้ว่าทั้งหมดมี
มันนี่ก็สิได้เป็นการนับ
มี จักกระสอบนะครับแล้วก็มี
ขีด
เอ่อเหลือเท่าใดนะครับแล้วก็จังจะแบ่งปันต่อนะครับแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่
ขีด นั่นแล้วก็หลงครับบ่
เอ่อสั่งไว้รอบแรกนะครับก็ได้แน่นอนนะครับได้แน่นอนนะครับ
เออข้อยคือกัน
ยากก็ได้
ครับก็ ข้าวแลงบ่ทันได้กินนะครับข้าวแลงบ่ทันได้กินนะครับก็คือ เอ่อ อยากให้มันแล้วนะครับอยากให้มันแล้วเพราะว่า เอ่อความทรมานคือการรอคอยนะครับก็บ่อยากให้พี่น้องรอคอยนะครับส่วนตัวเจ้าของก็ อยากเคลียร์ให้มันแล้วนะครับจะได้ รู้ว่า ทั้งเบิดมีจักสอบนะครับพี่น้องจองมาหลายปานใดนะครับเหลือหลายปานใด นะครับจะได้แบ่งปันบ่นะครับหรือจั่งใดกันนี่แหละครับ ครับก็สิประมาณนี้นะครับ
คอยเป็นนับคอยเป็นนับ
ครับ ตอนนี้ก็กำลังเช็คอยู่นะครับบรรยากาศ
แห มีสบาย นับที่เลย
อากาศก็ดีนะครับบ่คันคายนะครับเพราะว่าลมค่อนข้างจะแรงนะครับ พิกัดอยู่ครับอำเภอเขมราฐนะครับอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่ครับ
แปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า
นี่ครับ
สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก
นี่ครับ
สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ
นี่คือ
ห้าสาม
ข้าวลีบทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ข้าวลีบทั้งหมดทั้งมวล นี่ครับ ยืนยันชัดเจนนะครับ บ่ได้เอาไว้นะครับ บ่ได้เก็บนะครับ ครับ
แปด
เปิดแบ่งนะครับ เบิดเกลี้ยงนะครับ พี่น้องนะครับ
แปดสิบเจ็ด
นี่แหละครับ นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวลีบนะครับ ข้าวลีบแล้วก็เศษฟางเศษหยังต่างๆนะครับ ที่เอ่อติดมานะครับ ครับก็ปรับลมแบบแห้งนะครับ ปรับลมแบบแห้งนะครับ ก็จะมีข้าวดีออกมาแน่นะครับ เดี๋ยวจะเอ่อให้ยายเพิ่นมาฟัดออกนะครับ ใส่วิถีโบราณนะครับ ฟัดออกเลยจะเป็นนี่ครับ สามารถกินได้นะครับ นี่ครับก็วิธีการเอ่อเป่าทำความสะอาดก็ใส่รถส่วนตัวนะครับ มันจะมีกระเดื่องปรับนะครับ ลมแห้งลมค่อยนะครับ ข้าวสะอาดน้อยสะอาดหลายนะครับ ถามว่าเสียหายบ่ก็มีเสียหายนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้าวเหี่ยข้าวโน่นข้าวนี่ข้าวนั่นนะครับ นี่ครับก็เอามาเอาไว้กินนะครับ ยังดีอยู่นะครับนี่ครับ เดี๋ยวจะเลื่อนรถออกก็จะได้เคลียร์ครับ เคลียร์แล้วก็จะเอ่อเป่าทำความสะอาดข้าวหอมสยามต่อนะครับ หรือว่ามะลิเตียนะครับสำหรับเอ่อ เอฟ ซี แฟนเพจหรือว่าอีพ่ออีแม่นะครับ ที่สั่งหอมสยามมานะครับกะอดใจรอสักครู่นะครับ บางท่านก็สั่งส่งพร้อมหอมขาวที่สุดนะครับ ผมก็จะได้จัดออเดอร์ไว้นะครับ คู่กันไปแล้วก็จะโทรแจ้งเทื่อเดียวนะครับ ส่วนพี่น้องที่สั่งเฉพาะหอมวิสุทธิ์ก็จะไล่เคลียร์น่าจะเสร็จสิ้นประมาณวันพุธนะครับท่านบ่มีหยังขัดข้องหรือว่าติดขัดนะครับ มื้ออื่นสิบหกนะครับสิบหกวันจันทร์นะครับ จันทร์อังคารพุธนะครับ ครับน่าจะอีกสามเที่ยวก็คงจะหมดนะครับ ครับเดี๋ยวก็ให้ทีมงานเพิ่นเช็คจำนวนอยู่นะครับ ครับก็บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับ ก็คือให้น้องนุ่งทีมงานเพิ่นมาซอยนะครับ เพราะว่าถ้าผมเฮ็ดผู้เดียวก็คงจะสอดแจ้งกับบ่แล้วนะครับ นี่ครับ พอดีวันหยุดนะครับมื้อนี้ก็ได้น้องนุ่งทีมงานเพิ่นมาซอยนะครับ ในการเอ่อซอยจับซอยชั่งนะครับ แล้วก็เย็บกระสอบนะครับ แต่ว่าขั้นตอนสำคัญก็คือการเป่าผมก็จะเป็นคนเฮ็ดเองนะครับ ครับ ก็คิวต่อไปนะครับเป็นหอมสยามนะครับคิวต่อไปเป็นหอมสยาม นะครับสำหรับพี่น้องที่จับจองมานะครับหอมสยามก็บ่หลายนะครับ ก็พี่น้องที่ทักทายมากก็ขออนุญาต เอ่อ งดรับซะก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์ที่เพิ่นจองมาก่อน นะครับ ก็จะ <coughs> หลังวันพุธนะครับหลังวันพุธ น่าจะได้ทำการจัดส่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นกระสอบยี่สิบโลนะครับส่วนกระสอบสิบโลก็จะ มีอยู่ประมาณเอ่อ ห้าหกป่อนะครับ ครับ บทสรุปได้จัก
แปดสิบหก
ฮะ
ตัวนี้แปดสิบหก
ครับก็
ยี่สิบโลเลยแปดสิบหก
มีอยู่แปดสิบหกกระสอบนะครับ แปดสิบหกกระสอบกับอีกหก หกถุงหน่อยนะครับ หกป่อหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการ เอ่อไปไล่เช็คเบิ่งนะครับว่าพี่น้องสั่งมาทั้งหมดกี่กระสอบ นะครับ ที่ เป่าทำความสะอาด มื้อวานกับมื้อนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ นะครับอยู่ที่แปดสิบหกกระสอบนะครับส่งไปก่อนหน้าแล้ว อ่าสามสิบกระสอบนะครับ ครับก็นี่คือทั้งหมดทั้งมวล นะครับก็มีบางส่วนที่ เอ่อเอาไว้เฮ็ดข้าวปลูกแหน่แล้วก็ของ <coughs> หมู่พวกทีมงานเพิ่น นะครับสั่งจองไว้ นะครับ อันนี้ก็คือที่จะแบ่งปันพี่น้องนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อัปเดต ให้พี่น้อง ได้รับทราบนะครับประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ